อ่า ค่ะ โอเค บ้านหลังนี้เป็นอย่างนี้ โอเค มองไม่เห็นบ้านนะครับ แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยทวีแซ่ตัน ชื่อเล่นชื่อริวจิ
ริวจินะครับ ออกเสียงริวจินะครับ เสียงต้องกระดกลิ้นด้วยนะครับ
ริว
ครับ บ้านริวจิมีอะไรบ้างครับ
บ้านหนูจะมีสระน้ำแล้วก็จะเป็น
สระน้ำนะคะ
พุ่มไม้รอบๆบ้าน
พุ่มไม้รอบๆบ้านนะคะ ในพุ่มไม้กับสระน้ำมีอะไรนอกจากนี้ไหมลูก
มี
มีดอกไม้ด้วย แล้วในบ้านมีอะไรอีกครับ
ในบ้านก็จะมีห้องนอนสองห้อง
ห้องนอน2ห้อง
แล้วก็ห้องทำงานของพ่อหนึ่งห้อง
ห้องทำงานของคุณพ่อ1ห้องนะครับ อ๋ออยู่กันกี่
ห้องน้ำสอง
ห้องน้ำ2ห้อง ทำไม2ห้องครับ
เพราะว่าคนละห้อง
คนละห้อง <laughs> โอเค ได้ อยู่กันกี่คน
อยู่กันสามคน
3คน แต่มีห้องน้ำ2ห้องไม่พอนะลูก ไปเข้าที่สระน้ำได้ไหม อ๋อ ได้ <laughs> นะ เราเล่นนะคะ โอเค ขอเสียงตบมือให้น้องริวจิหน่อยค่ะ น้องริวจิมากับพี่แก้ว พี่แก้ว อ่ะ ขอไปพี่แก้วหน่อย พี่แก้วแฟกไฟน้องมาได้ว่าไงบ้างคะ
น้องชอบสระว่ายน้ำ
อ๋อ น้องไม่ได้คิดอะไรมาก น้องชอบสระว่ายน้ำ
ชอบสระว่ายน้ำแล้วก็
อ๋อแล้ว
น้องก็น้องผีเสื้อหลุดอ๋อนี่แล้วก็ชอบต้นไม้ดอกไม้ค่ะ
ชอบต้นไม้ดอกไม้นะคะ แสดงว่านอกจาก
เป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว ทุกคนจะชอบบ้านชั้นเดียวเนาะ สมัยนี้ โอเค แล้วมีอะไรอีก
มีอะไรอีก มีประตูสีเขียว
อ๋อ
น้องชอบ สีเขียวหลังคาสีน้ำเงินค่ะนี่น้องเลือกเองหมดเลยนะสี
เออ น้องเลือกเองหมดเลย โอเค ฝนจะตกแล้ว เพราะฉะนั้นขอเสียงตบมือให้กับบ้านทุกๆหลังที่ออกมา present ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ